สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูบ้านๆแต่กินทีไรสะท้านใจทุกทีนั่นก็คือลาบไก่บ้านนะคะ เมนูข้าวหมดหม้อหมดกระติบมาอีกแล้วค่ะ วันนี้สาวหล่าไปเดินตลาดนะคะ ไปเจอไก่บ้านเขาวางขายสองตัวตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสาวหล่าซื้อมาสองตัวนะคะ ส่วนตัวแรกเนี่ยจะเอาไว้ทำไก่ใต้น้ำนะคะ ส่วนตัวนี้จะเอามาลาบไก่ค่ะ ได้ไก่มาแล้วก็มาชำแหละให้เป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็เลาะเอาส่วนเนื้อแล้วก็หนังเครื่องในต่างๆเนี่ยก็เอามาร้อยตอกแบบนี้นะคะ ทุกคนเราจะเอาไปต้มส่วนกระดูกของเขาเราจะเอาไปทำน้ำซุปเอาไว้ซดนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาเลาะเนื้อของเขานะคะ ก็ค่อยๆเลาะออกให้มันได้เยอะที่สุดค่ะ ทุกคนไก่ตัวเล็กๆ เนื้อจะไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่เวลาที่เราลาบเดี๋ยวเนื้อมันจะฟูขึ้นมาเองนะคะ ก็จะสับเนื้อไก่ของเราเนี่ยให้ละเอียดไปเลยค่ะพอเราสับเนื้อไก่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อน เสร็จแล้วก็จะมาสับกระดูกนะคะ กระดูกไก่ที่เราเลาะหนังออกแล้วเลาะเนื้อออกหมดแล้วนะคะ ก็จะมาสับเป็นชิ้นให้พอดีคำเสร็จแล้วเราก็จะเอาในส่วนนี้เนี่ยเอาไปต้มนะคะ เพื่อจะทำน้ำซุป เสร็จแล้วก็จะมาบุบข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมนะคะ บุบให้พอแตกเสร็จแล้วก็นำทุกอย่างเนี่ยเอาไปใส่ในหม้อค่ะ ใส่เครื่องสมุนไพรทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปพอประมาณค่ะ หลังจากนั้นก็เอาหม้อเนี่ยไปตั้งไฟนะคะ เปิดไฟให้หม้อของเราเดือดไปเลยค่ะ พอหม้อของเราเริ่มเดือดนะคะ ก็จะใส่เนื้อหนังมังสาเนื้อไก่เครื่องในไก่ที่เราร้อยตอกเอาไว้นะคะ ตามด้วยกระดูกไก่ค่ะ ก็จะต้มแล้วก็ตุ๋นเอาไว้จนให้ทุกอย่างสุกแล้วก็เปื่อยดีนะคะ พอหนังไก่แล้วก็เครื่องในไก่นะคะ ของเราสุกแล้วก็เปื่อยดีเราก็จะเอามาพักไว้ให้เขาเย็นเสร็จแล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตั้งหม้อกระดูกไก่ของเรานะคะ เอาไว้แบบนั้นเพื่อให้กระดูกไก่ของเราเนี่ยเปื่อยแล้วก็นัวดีนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาดูในส่วนของเนื้อไก่ที่เราสับเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เนื้อไก่ที่เราสับเอาไว้ก่อนหน้านี้ เราจะคั้นด้วยเกลือแล้วก็มะนาวนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของเขาขยำทุกอย่างให้มันเข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนำน้ำร้อนๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเอามาลวกไก่ค่ะ ส่วนน้ำร้อนที่เราใช้ลวกไก่ก็คือน้ำซุปที่เราต้มเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นแหละค่ะทุกคนตักน้ำซุปร้อนๆนะคะ ลวกบนไก่ของเราเสร็จแล้วก็กรองด้วยกระชอนนะคะ หลายคนถามว่าจะคาวไหมถ้าทำแบบนี้รับรองว่าไม่คาวแน่นอนค่ะสาวหล่ารับประกันเพราะว่าสูตรนี้ทำกินบ่อยนะคะ แล้วก็เป็นสูตรประจำของที่บ้านเราเลยค่ะ เราจะลวกด้วยน้ำร้อนแบบนี้ประมาณสามรอบหรือจนกว่าเนื้อไก่ของเราจะสุกนะคะ ความสุกก็เอาตามใจชอบได้เลยค่ะลวกไก่จนสุกแล้วก็พักเอาไว้ก่อนมาดูในส่วนของหม้อน้ำซุป เราจะปรุงรสด้วยมะขามเปียกนะคะ ตามด้วยซุปก้อนแล้วก็ผงชูรสค่ะ เราจะปรุงรสชาติแค่นี้เพราะว่าตอนที่เราตักลงถ้วยเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลาเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนต่อไปตำกระเทียมให้พอละเอียดหลังจากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันพอน้ำมันของเราเริ่มร้อนก็เอากระเทียมเนี่ยเอาไปเจียวให้เหลืองหอมนะคะ เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดตามด้วยพริกแห้งทอดทุกอย่างให้สุกแล้วก็เหลืองหอมนะคะ เสร็จแล้วก็จะพักทุกอย่างเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน หลังจากนั้นเราไปดูขั้นตอนในการลาบไก่กันเลยค่ะ ใส่หนังไก่แล้วก็เครื่องในไก่ที่เราต้มเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกป่นความเผ็ดก็ตามชอบ เสร็จแล้วใส่ข้าวคั่วหอมๆลงไปคั่วใหม่ๆจะหอมนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำปลาชูรสแล้วก็มะนาวสดลงไปค่ะ ปรุงรสได้ตามใจชอบนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วก็ใส่พริกทอด แล้วก็ใบมะกรูดทอด แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ ตามด้วยต้นหอมผักชี แล้วก็หอมแดงซอยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันชิมแล้วก็ปรับรสชาติได้ตามชอบนะคะ ได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ตักลงจานพร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะน้ำซุปลงถ้วยร้อนๆแบบนี้นะคะ
ตัก
กินคู่กันกับลาบไก่ แล้วก็มีข้าวเหนียวร้อนๆเอามากินคู่กัน แล้วก็ผักสดแกล้มเยอะๆนะคะ ทุกคนอย่าลืมบีบมะนาวลงไปในน้ำซุป แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปโรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีนะคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็น
ลาบไก่บ้านเมนูบ้านๆแต่กินทีไรสะท้านใจทุกทีจะเป็นกับข้าวก็ได้ หรือจะเป็นกับแกล้มก็ดี บอกเลยว่าเมนูนี้แซ่บอีหลีค่ะสำหรับวันนี้สาวหล่าขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ